สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หมอลักษณ์ฟันธง สองราศีทำแล้วรวย ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ ซึ่งได้มาฟันธงดวงครึ่งปีหลังปีนี้กันค่ะ ดาวมฤตยูนั้นเรียกได้ว่าจะย้ายราศีทุกๆเจ็ดปีนะคะ อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์มาฟันธงว่าดวงครึ่งปีหลังประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีเหตุการณ์ดาวมฤตยูกำลังจะออกจากไปในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ หากราศีไหนยังอึมครึม ป่วยใจ ยังรู้สึกอึดอัด หลังจากวันที่ เจ็ด กรกฎาคมให้เลิกป่วยใจนะคะ เพราะว่าดาวแห่งมหันตภัยนี้เป็นดาวแปรปรวนกำลังจะผ่านไปแล้วค่ะ เมื่อดาวร้ายๆที่ผูกไว้ในเรื่องของการเงิน และชะตาโลก ชะตาเมืองผ่านไป ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ และหลังจากที่ดาวมฤตยูย้ายนั้น จะส่งผลมาตรการทางการเงิน วิกฤตการเงิน การงาน ความรัก และดวงสุขภาพ อาจารย์ลักษณ์ได้กล่าวถึงดวงครึ่งปีหลัง โดยให้ดูจากลัคนาหรือเวลาเกิด จะเกิดความแม่นยำได้มากกว่าค่ะ หรือว่าเราจะดูควบคู่ไปกับราศีของตัวเราเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายเคลื่อนตัวไปแล้ว อาจารย์ลักษณ์แนะนำให้ทั้ง สิบสอง ลัคนาราศี หาเหรียญพระศิวะหลังดวงเมืองมาพกติดตัว จะยิ่งช่วยในเรื่องของการงาน และใครที่ทำการค้าการขาย ก็จะขายดิบขายดีเป็นต้นไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ไม่รอช้าเรามาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศีธนู พื้นฐานชาวราศีธนูเป็นคนจิตใจดี ชอบสร้างบุญ เป็นดาวพระ ดาวคุณธรรม คุณงามความดีค่ะ มีโอกาสรวยตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองปีครึ่ง ที่ใครไม่ทำก็ไม่รวย โอกาสการเกิดรายได้เป็นมั่งคั่ง แต่เมื่อมฤตยูยกย้ายมาจากราศีเมษ จะเกิดก็คือ ถ้าใครเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรม ขยันขันแข็ง จริงจังตั้งใจ ศัตรูอุปสรรคหมดไป แต่ถ้าเกิดเป็นคนผิดศีล ผิดธรรม อกตัญญู มฤตยูจะแปลว่ามีศัตรูตัวฉกาจ มีอุปสรรคมาขวางกั้นนะคะ ให้เริ่มปรับจัดการ เริ่มต้น ลุกลุยตั้งแต่ตอนนี้แล้วจะดีค่ะ ประกอบกับมฤตยูย้าย ชาวธนูอย่าหลงไหลความรักความใคร่ จะมีปัญหา สองเดือนจากนี้นั่นก็คือเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคม อย่าใส่ใจในเรื่องของความรัก อย่าไปให้ความสำคัญนะคะ ต้องใส่ใจในเรื่องของการสร้างบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน ภารกิจใหญ่จะสำเร็จ ลงทุนค้าขาย เริ่มได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปเลย แล้วก็อย่าให้ใครยืมเงิน อย่าไปหลงใคร อย่าไปใจอ่อน เอาใจทุ่มกับงานให้สุดชีวิต สร้างครอบครัว สร้างหลักปักฐานแล้วจะดีนะคะ ดวงความรักมีปัญหาอย่างที่บอกค่ะ ส่วนการงาน เวลานี้เป็นเวลาของงานเด่น งานจะเกื้อกูล งานจะหนุน ส่งผลอวยประโยชน์ให้ชาวราศีธนูอย่างสุดกำลัง ถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของดวงชะตา ยาวไปจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนะนำว่าให้เสริมดวงด้วยการไปไหว้พระเสาร์ทรงเสือ แล้วจะเกิดผลดีกับตัวท่านนะคะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งราศีนั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีมังกร ชาวราศีมังกรเป็นคนอนุรักษ์นิยม หัวโบราณ คิดแล้วก็ทำแบบเดิมๆ เป็นคนขี้รำคาญ และตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถ้ามีคนรัก มีแฟน มีโอกาสเลิกกัน วิบัติ มีปัญหา ปวดหัว มีพรรคพวก พรรคพวกก็จะเริ่มแตก เอาใจออกห่าง นอกใจคุณ ชาวราศีมังกรจะได้เจอ ตามหลักดาวโหราศาสตร์ งานเก่าที่เคยมีก็ไม่ต่อสัญญา ดวงพื้นดวงเนี่ย มีคุณงามความดี มีคุณค่า ความสามารถประสบการณ์หลากหลาย ต้องขุดเอามาพรีเซนต์มาขายแล้วจะดี จะมีโปรเจกต์โครงการ คิดใหม่ ทำใหม่ หลังวันที่ เจ็ด กรกฎาคม แต่ถ้าเกิดคิดเก่า ทำเก่า มฤตยูย้ายจะไม่ดีเลย ทางจะตัน ไปไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ มีคนอยู่ใกล้ อย่างเพื่อนคนรู้จักจะมีความรู้ มีประสบการณ์ช่วยเหลือเกื้อกูลได้ ตอนนี้ให้ยอมรับการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง เปิดตัว มีไมตรีจิต ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วจะดีค่ะ ขอให้ชาวราศีมังกรนั้นตื่นรู้ เปลี่ยนดวงแล้วดี อาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะคะ แต่ถ้าจะซวยก็ต่อเมื่อชาวราศีมังกรที่ดื้อรั้น ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ชีวิตจะไม่ดีค่ะ ส่วนดวงการเงินที่ผ่านมาปีครึ่ง ดาวการเงินเสื่อม ไม่มีเงิน หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวการเงินพลิกฟื้นแล้ว เป็นเทวีโชคต้องโฉลกนะคะ ส่วนเรื่องราวความรักค่ะ มีก็เลิกจากกันไป ไม่ควรมีจะดีกว่า คู่แท้ของราศีมังกร ผู้หญิงจะได้คู่รูปร่างดี เอาอกเอาใจ หรือว่าได้คู่หน้าเด็กนะคะ แนะนำให้เสริมดวงด้วยเหรียญเทพพระราหู เทวีโชคแล้วจะเป็นการดีค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ